สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มากันอีกแล้วครับ วันนี้แกะกล่องอะไรนั้น ตามเดิมครับ เห็นอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะ นั่นก็คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ขนส่ง มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะอ่ะมาดูเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ขาตั้งกล้องตัวเล็กไม่มีนะครับ ให้ลูกชายมาช่วยจับกรีดแล้วครับ กึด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  เปิดอีกทางครับ iPad Gen 11 ครับ นะครับ นี่ก็ได้มานะครับห่อแพ็กเกจมาแหมก็เหนียวเหนียว bubble ไปหน่อยนะ เราจองมาวันแรกเลยนะครับ แต่ก็ได้ช้ากว่าเขาว่าวันหนึ่ง คลิปนี้นะจะใช้ตัว iPad นี้ตัดเลยนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ออกมาแล้ว มีห่อฟอยล์กระดาษมาด้วยกลัวนี่กลัวไม่รู้นะครับ 2,000 เป็น 256 ครับ ตัวนี้นะได้มาประมาณราคาประมาณ 15,000 ครับ นะครับแกะเลย นะครับ ก็มีพลาสติก กันซีลมาหน่อยนึงนะครับ เราสั่งมาเป็นสี อะไรวะจะไม่ได้สีเงินน่าจะสีเงินนะครับ นี่ กลัวไม่เชื่อนี่ครับ นะ หน้าตาก็กล่องเหมือน iPad Gen 10 เลยครับ ปกติเลย ก็เป็นดึงออกอย่างนี้ ดึงออกอย่างนี้กันนะครับ เรามาเช็คเบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับอ่ะแกะแล้วนะครับ นี่ ค่อยๆดึงปุ๊บ <laughs> นะอ่ะอีกอันหนึ่งนะฮะ ปุ๊บนี่เรียบร้อยละ ปิ้ง นี่ครับ โอ้โห นะจริงๆไม่ได้จับมานานมากแล้วนะครับ นี่เปิดออกมาครับเป็นสีเงินเด้อ นี่ iPad Gen 11 นะครับ จะมีสีให้เลือกเป็นสีชมพู เหลือง น้ำเงินและ ดำนะครับ นี่อ่ะออก มาทนุถนอมครับนะฮะ เช็คก่อนรอบแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นริ้วรอยต่างๆ นะครับ ถ้าไม่มีก็ข้ามได้ครับ มีฝุ่นเล็กน้อย โอเค หมุนไปครับ ดูรอยข้างหลังครับ นี่ ข้างหลังก็ตรงดูรอยตรงกล้องนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งขออนุญาตส่องก่อนนะฮะ โอเค ริ้วรอยที่กล้องก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับนะยังไม่เปิด เรามาดูอุปกรณ์ภายในกันก่อนนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นคู่มือต่างๆนะครับนี่สีต่างๆนะครับ นี่วิธีอะไร setting อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยได้อ่านอยู่เหมือนเดิมนะครับ แถมมาจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้ 20 วัตต์ครับที่แถมมาให้นะฮะ แล้วก็เป็นสายถักนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับจะชาร์จได้สูงสุดถึง 30 วัตต์นะครับ ถ้าคนมีอะแดปเตอร์นอกแล้วดีๆ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะ ในนี้ก็มีแถมแค่นี้เลยครับ จบละหมดละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราซื้อดีกว่าแล้วพร้อมเปิดเครื่องอีกอันนึงครับ เดี๋ยวมาดูกัน น่าจะตัดนะครับแล้วเปิดมานะ เดี๋ยวเราจะมาติดฟิล์มนะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นะจะตัดใช้ถ่ายด้วยกล้อง Fuji XM5 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดด้วย iPad ตัวนี้เลยครับ ใช้ Luma Fusion ตัดครับ นี่คือฟิล์มนะครับไปดูอันต่อไป อันต่อไปที่สั่งมาอีกนะครับนะฮะมันก็เป็นโมเดลของiPad Gen 10 นะครับ ก็ใส่ด้วยกันได้อยู่ เนี่ยครับ แล้วก็หมุนได้ด้วยนะ นี่หมุน วางป้าว่าไป นี่มาแล้วครับ เริ่มต้น โอ้โหกว่าจะเข้าได้นะครับ เข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะมาถึงนี่นะครับ เราก็เช็คเบื้องต้นนะ เช็คเบื้องต้นก็คืออย่างแรกนะครับ กล้องก่อนเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะ นี่นะฮะกล้องหลังนี่นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ปกตินะกล้องหน้าพลิกกลับมาครับ นี่หล่อเลย อ๋อนิ้วโป้งนี่ฮะ กล้องมันอยู่ด้านแนวนอนนะ นี่เราก็เห็นอย่างนี้นะครับ ก็ได้ตามประมาณนี้แหละครับ ขยายใหญ่ โอ้โห นะ กว้างดีเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ดู โอเค อัดวิดีโอครับ ลองอัดวิดีโอได้ test เสียงได้ด้วยนะ test เสียง test ไมค์โอ้โห หน้าผม เละเทะตุ้มเป๊ะเลย แล้วก็ลองหมุนกลับมา สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวตั้งแนวนิ้วโป้งนี่นะฮะ เป็นกล้องนี่ กล้องมันอยู่ตรงนิ้วโป้งผมเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเรามาเปิดฟังดู เปิดเสียงครับ
ตอนนี้ก็เป็นแนวตั้งแนวนิ้วโป้งนี่นะฮะเป็นกล้องนี่กล้องมันอยู่ตรงนิ้วโป้งผมเลยนะครับ สวัสดีครับ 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 ได้ยินเสียงไหมครับ
โอเคนะครับ เบื้องต้นเช็คแล้วก็ประมาณนี้นะ อย่างที่2ก็ดูริ้วรอยจอนะครับ ต่อไปก็มา test ว่าโอเคไหมก็ง่ายๆฮะก็ลากไปลากมานะครับ ให้มันทั่วทั้งจอนะครับ มีตรงไหนแปลกๆไหมแปลกๆปุ๊บมันจะเด้งเลย เป็นการ test แบบเขาเรียกว่าไงเป็นการ test แบบคนทำซ่อมมือถือนะครับ เราก็ test เป็นประมาณนี้
ขอสรุปตรงนี้เลยนะครับเสียงที่ได้ยินตอนนี้มาจากไมค์ iPad Gen 11 นะครับ
นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเบื้องต้นประมาณนี้ เดี๋ยวตัดคลิปจะมาดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าครับ
อัดด้วยโปรแกรม Luma Fusion และตัดต่อด้วยโปรแกรม Luma Fusion จากคลิปนี้นะครับ ไฟล์เป็น 4K วาง1 layer ไม่มีปัญหาครับ2 layer อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ ใครสนใจ iPad Gen 11 สามารถกดลิงก์ได้เลยนะ สั่งซื้อได้เลย เคสฟิล์มมีหมดครับ จัดได้จัดเลยครับ